สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะวันนี้เราก็จะมีขนมตามคำขอจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมอยากจะให้ลูกๆหรือว่าที่อยู่ที่บ้านเนี่ยร่วมกันทำขนม ที่แบบว่าง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะก่อนอื่นก็ขอแนะนำโรงเรียนของเราก่อนนะคะโรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ 920 ถึง 922 ถนนพหลโยธินติดกรมการขนส่งทางบกค่ะส่วนผสมของแป้งขนมปังของเรานะคะจะต้องใช้แป้งขนมปังตายานอวกาศนะคะตัวนี้จะมีโปรตีนสูงค่ะยีสต์บัคกี้แมนนะคะ10 กรัมค่ะนมข้นจืด80 กรัมนะคะแล้วก็ไข่ไก่น้ำตาลทราย90 กรัมเนยสดอลาวารี่ชนิดเค็มนะคะแล้วค่ะเราจะเอาใส่ส่วนผสมทั้งหมดอยู่ในอ่างนี้ไปตีเลยนะคะโดยใช้ที่ตีตะขอค่ะค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราตีได้15 ทีก็ ปั้นกลมๆแล้วพักครึ่ง จากจุดศูนย์กลางขึ้นข้างบนนะคะ จุดศูนย์กลางลงมาข้างล่างค่ะเพื่อว่าเราจะใส่ไส้ก่อนแล้วค่อยตัดก็ได้ค่ะหรือเราจะตัดไว้ก่อนก็ได้ตัดไว้ก็จะสะดวกนะคะมันจะไม่เปื้อน จากนั้นเราก็เอาไส้มาใส่นะคะ เอาละค่ะหลังจากเราใส่ไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จับไขว้กันนะคะ ซ้ายทีขวาทีค่ะ ซ้ายทีขวาทีไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ก็จะทำขนมปังนี้ให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ โดยการโรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะคุณผู้ชมคะขนมปังของเราก็สุกและก็น่ารับประทานมากๆเลยนะคะเราจะให้เป็นของขวัญก็ได้นะคะให้ทั้งแท่งนี้ไปเลยหรือเราจะทำขายที่ร้านเราก็วางอย่างนี้แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆให้ลูกค้าตัดหนีบไปเป็นชิ้นก็ได้นะคะหรือทานที่บ้านเราก็แบ่งกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสนใจนะคะก็เชิญนะคะโทรมาปรึกษาที่โรงเรียนได้นะคะแล้วก็มาดูคอร์สใหญ่ๆเลยก็ได้มีคนโทรมาเหมือนกันนะคะว่าอยากจะเรียนเป็นเดือนๆก็มีมาถามอยู่นะคะเอาละค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะให้ลูกหลานมาเรียนก็วันนี้อาจารย์ก็ได้มาบอกรายละเอียดแล้วนะคะเพราะว่าแล้วก็ตามคำขอนะคะที่คุณผู้ชมทางบ้านจะขอขนมปัง ที่มีผักมีไข่อาจารย์ทำให้เรียบร้อยวันนี้คิดว่าคงจะเป็นที่ถูกใจนะคะเอาละค่ะหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อมานะคะโทรมาได้เลยนะคะ 02 272 5692 ถึง 93 095 269 4565 ค่ะหรือจะไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของโรงเรียนขนมนาชาติก็หมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ